อันนี้คือต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ปะ พี่คะพี่คะ พี่คะ พี่คะ หนูชอบพี่นะ พี่ไม่ชอบหนูเหรอ พี่ ไม่ได้ พี่คะ อันนี้คือต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ปะ พี่คะพี่คะ พี่คะ พี่คะ หนูชอบพี่นะ พี่ไม่ชอบหนูเหรอ พี่ ไม่ได้ พี่คะ
หงฟ้า อี พี หนึ่งจบแล้วเป็นยังไงคะ
ร้องไห้เลย
ฝาก อี พี สองหน่อยเร็ว
ยังไงก็ฝากติดตามหงฟ้า อี พี สองด้วยนะคะ บอกเลยว่า
กี่โมง
เข้มข้นกว่าเดิม เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเวลาไทย เย็นนี้นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที อย่าลืมมาให้กำลังใจหงฟ้าหรือว่ากะลาในการประกวดเทพีด้วยนะคะ มาช่วยเอาใจช่วยว่าหงฟ้าจะได้เงินไปให้ยายหรือเปล่า